เมื่อวานนี้นะครับคุณศุภมาสอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็มอบหมายให้คุณศุภชัยใจสมุทรซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยครับไปเป็นประธานเปิดงานการจัดการประชุมนานาชาติด้านชีววิทยาสังเคราะห์ในประเทศไทยประจำปี 2567 นะครับ
ค่ะ
งานนี้เนี่ยจะเป็นงานรวมตัวของบรรดาผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยแล้วก็นักนวัตกรรมชั้นนำจากทั่วโลกนะครับมาหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของชีววิทยาสังเคราะห์รวมถึงการแบ่งปันประสบการณ์ส่งเสริมความร่วมมือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับ
อืม
ในหลายๆเรื่องเช่นการพัฒนานวัตกรรมสุขภาพเรื่องของเกษตรกรรมที่ยั่งยืนพลังงานสะอาดนะครับซึ่งก็ คุณศุภชัยเนี่ยเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการส่งเสริมแผนที่นำทางการพัฒนาชีววิทยาสังเคราะห์ว่ารัฐบาลเนี่ยมีความตั้งใจในการขับเคลื่อนแผนที่นำทางนี้ให้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในการสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อการพัฒนานะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเขามีงานเสวนาเนี่ยในหัวข้อย่อยๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ย5หัวข้อด้วยกัน
ค่ะ อืม
หัวข้อแรกเนี่ยก็คือความท้าทายและก็กฎระเบียบในการแก้ไขยีนในพืชแลกเปลี่ยนกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขยีนในประเทศต่างๆรวมถึงกฎระเบียบใหม่ของประเทศไทยนะ
ค่ะ
สองเนี่ยการนำงานวิจัยไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมแสดงให้เห็นข้อเสนอแนะความท้าทายและก็การส่งเสริมงานวิจัยจากห้องปฏิบัติการเนี่ยไปสู่การใช้งานจริง
อื
นะฮะคือ
ไปสู่ตลาดของจริง
ถูกต้องปกติงานวิจัยเนี่ยมันจะอยู่ในเอกสารวิจัยเสร็จก็ตีพิมพ์
ค่ะ ค่ะ เออ
แต่มันไม่ถูกนำไปใช้จริง
ค่ะ
ส่วนน้อยที่มันจะถูกนำไปใช้จริงตอนนี้มันวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยต้องนำไปสู่ภาคปฏิบัติให้ได้
ค่ะ ไปต่อยอดอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ค่ะ
ใช่ครับ สามเนี่ยการวิจัยอย่างรับผิดชอบในชีววิทยาสังเคราะห์มุ่งเน้นไปที่นวัตกรรมการวิจัยอย่างรับผิดชอบเน้นจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคมมีการศึกษาเพื่อเน้นปัญหาจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่ผ่านมานะครับคือ
ค่ะ
วิจัยแล้วเนี่ยเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันจะต้องดูถึงเรื่องของคุณภาพและเรื่องของจริยธรรมว่ามันจะไปกระทบกับอะไรบ้างนะอย่างเช่นวิจัยเรื่องของสัตว์เนี่ยมันกระทบยังไงกับชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์แบบนี้
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
นะก็ต้องคำนึงด้วย
ควบคู่กันไป
ครับ ความสำคัญของมาตรการทางเทคนิคในชีววิทยาสังเคราะห์มุ่งเน้นบทบาทมาตรฐานในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าโดยพิจารณาความท้าทายในการจัดการข้อมูลวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเทคโนโลยีชีวภาพเน้นการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์และผู้กำหนดนโยบาย
ค่ะ
ไม่ใช่คนกำหนดนโยบายเนี่ยไปทางหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ไปทางหนึ่งคุณต้องคุยกัน
เออ ค่ะ
มีข้อมูลร่วมกันทำงานร่วมกันไอ้ตรงนี้สำคัญนะไม่งั้นมันคนละทิศคนละทาง
ค่ะ ใช
ส่เปะสปะนะครับ5เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาแรงงานทักษะสูงสำหรับการขยายขนาดในระดับอุตสาหกรรมเป็นการพิจารณาโครงสร้างพื้นฐานและพัฒนาบุคลากรด้วย
ค่ะ โอ้อันนี้สำคัญ
มีงานวิจัยออกมาแล้วแต่ไม่มีบุคลากรรองรับในการที่จะไปสู่ภาคปฏิบัติอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ
ต้องพัฒนาบุคลากรรองรับด้วยนะฮะนี่คือเรียกว่าครอบคลุมทุกกระบวนการนะครับสำหรับในส่วนของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ใช่ ค่ะ ค่ะโอ้ก็รอดูความคืบหน้านะคะอย่างน้อยจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการพูดคุยกันทำความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ
ครับ